โควิดผมเห็นทุกคนเขาทำเขาค่อนข้างที่จะขาดรายได้กันเยอะมากพี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดรายได้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นมันถ่ายอะไรไม่ได้เลยแต่ตอนนั้นน่ะพี่ได้ทำธุรกิจขึ้นมาอันหนึ่งคือมัมเฉลิมซึ่ง่มัมเฉลิมมันคือธุรกิจที่แม่งแปลกมากเพราะปกติคนส่วนใหญ่ในช่วงโควิดนะครับจะขยันขายข้าวกันซะมากกว่าขายข้าวส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะขายข้าวขายน้ำส้ม
อืม ใช่ ใช อืม อืม อืม
หน้ากากนี่แม่งเรื่องปกติอยู่แล้วแต่น้ำส้มนี่แม่งมาแรงมาก
น้ำส้มบราวนี่อีดอกคอนเฟกอันดับหนึ่ง
น้ำส้มใช่น้ำส้มบราวนี่คอนเฟกโยแล้วก็ไอสกัดเย็นน่ะไอเหี้ยไอพวกสกัดเย็นทั้งหลายแหละคนแม่งทำอะไรพวกนี้เยอะมากแต่พี่เลือกที่จะทำเป็นเขาเรียกว่า
เออ
ingredient คือเครื่องปรุงขายเครื่องปรุงในการประกอบไม่ได้ไอเดียนี้มาจากไหนอะ
อืม คือต้องบอกว่าเราอ่ะรับรีวิวอาหาร
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะทุบหม้อข้าวตัวเองไม่ได้
คือยังไง
ถ้ากูไปขายเจาะจงเลยว่าฉันจะขายชาบูนะส่งถึงบ้านอ่ะก็จะไม่มีชาบูจ้างกูอีกต่อไป
อ๋อ ไอเหี้ยไอเดียดีสัตว์
แต่มันไม่เคยมีใครส่งอาหารแห้งมาให้กูรีวิว กูเลยว่าเออถ้าคนเชื่อว่าที่กูกินมันอร่อยอ่ะกูขายอะไรที่มันแบบ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินเองที่บ้านน้ำพริก ขนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองหาอย่างเงี้ยแต่ความเหี้ยของเราก็คือกูเหนื่อยแน่เลยถ้ากูทำเองอ่ะ
อ่า ในเมนู เออ
แต่อีขนมเบื้องเจ้านี้มันอร่อยนี่ว่ะ ป้า ราคาส่งเท่าไหร่อะถ้าหนูเอาเท่านั้น
อันนั้นคือไปซื้อเข้ามาขายอีกทีหนึ่งเหรอ
<laughs> ใช่เราไปรับเขาเลย
เอ้าอีห่าก็นึกว่าทำเองมาตลอดก็
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เชิดชูสุดชีวิต
กูเหนื่อยอีดอกคือเราเลือกไปแล้วคืออะไรที่เรากินอะอย่างหมึกไข่อะถ้าใครเคยกินหมึกไข่เวลาไปตามหัวหินอะอีพวกเนี้ยมีขาย
อ่า อ่า อ่า
แต่ความไม่เก๋คือหมึกไข่บางร้านอะมันจะเป็นหมึกไข่แบบจตุจักรอะนึกออกใช่ปะที่มันผ่านอะไรมันจะเป็นไข่นุ่มๆที่มันนุ่มๆ
อ่า อ่า อ่าไข่มันจะไม่แข็งเท่าไหร่
เออใช่แต่อันเนี้ยที่พี่ไปกินอะไข่มันแข็ง
อืม
แล้วพี่ก็ลองสั่งเขากินถึง4-5 รอบ
เอออันแล้วตอนสั่งเขากินคือเขาส่งมาให้ที่บ้านหรือว่าเขา
จ่ายตังค์
ไม่หมายถึงว่าเขาส่งมาให้ที่บ้านหรือว่าเขาส่งเป็นแบบสำเร็จรูปมาให้หรือว่าส่งเป็นแบบไม่สำเร็จรูปมา
ส่งแบบสำเร็จรูปมาให้
ก็คือทำมาแล้วเรียบร้อย
ใช่แล้วเราก็ลองกินแบบอุ๊ยอร่อยมากเลยแล้วเราเคยกินเขานั่นแหละแล้วเราก็เลยทักไปถามว่าเออเนี่ยจะเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยพี่ช่วยทำแพ็กเกจให้หน่อยได้ไหมหนูก็อยากได้แพ็กเกจโง่ๆเพราะหนูอะไม่ต้องการขายแบบอุ้ยแพ็กเกจหรูหรานะคะแพ็กเกจดาราอีดอก
อ่า อ่า
แต่ต้องไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเอาให้มันแบบบ้านๆฉีกซองแล้วก็ทอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาหมายความว่าไอ้หมึกไข่นั่นคือมาจากตรงนั้นเลยมาจากที่ตรงนั้นเขาทำมาให้เป็นกิจจลักษณะซีลมาให้เลย
เออตากแดดมาให้เลือกมาให้เลย
อ๋อไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะไอ้เหี้ยแล้วเป็นธุรกิจการเมนต์แล้วขายดีไหมฮะตอน
ขายด
ขายีดีมากเลยใช่ไหมแล้วในมัมเฉลิมเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ตอนนี้มีหมึกไข่
อ่า
มีขนมเบื้องมีปลาอินทรีแดดเดียวแล้วก็มีปลากระพงแล้วก็น้ำพริกเนี่ยแม่ทำ
พี่สต็อกของยังไงวะ บ้านพี่สต็อกพอเหรอ
มันแต่มันมาเป็นรอบเหมือนสมมติว่าพี่จะแบบว่ารอบนี้มีขนมเบื้อง100นะก็บอกแค่นี้อ่ะคนก็100นึงก็หมดแล้วก็เว้นไว้
อ๋อคือวิธีการทำธุรกิจของพี่คือไม่เน้นสต็อกของคือเราทำเป็น pre-order เพื่อที่ของมาเท่าไหร่เราจะได้ขายเท่านั้น
อืม เราจะบอกคนไว้ว่าวันนี้มาแค่เท่านี้นะหมดก็คือหมด
แล้วหมดทุกครั้ง
ใช่มันก็จะแบบวันหนึ่งหมดบางที่เต็มที่ก็3 วันหมดอะไรเงี้ย
อื ก็ว่าทำไมขนมเบื้องผมแม่งได้กินแบบน้อยมาก <laughs> นานๆทีได้กินทีขนมเบื้องขายดีมากอะไรขายดีสุดในมัมเฉลิม
โดนเบื้องมันแบบว่าคนเยอะใช่ ข้าวหนมเบื้องกับหมึกไข่สีๆกัน
จริงเหรอแล้วไอ้ปลามันมีเขาเรียกปลาอะไรนะที่พี่ทำมันเป็นปลาตัวใหญ่ๆเรียกปลาอะไรนะ
ใช่ ปลากระพง
ปลากระมันนะคือ
คือเราอะชอบกินปลากระพงทอดน้ำปลามาก
อ่ะแล้วปลากระพงอันนั้นคือทอดน้ำปลาปะ
ไม่ทอดไปทำเองสิอีดอก
ก็พี่ก็ส่งปลากระพงมาให้
ใช่ก็ไปทอดแล้วก็ทำน้ำปลาราดเองแต่จริงๆมันก็มีรสชาติของปลาทอดอยู่แล้ว
ผมอ่ะแล้วก็นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเวของการทำธุรกิจของพี่มิก
เออ
ที่งงๆเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าขายได้ดี
งง เราสามารถทำอะไรมาขายก็ได้ถ้าเราเชื่อมั่นว่ามันดีต่อคุณลูกค้า
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนชาวบ้านเขา ว่ายล่ะกดเถอะ ทำ subscribe อะปุ่มแดงๆข้างล่างอะกดดิ แล้วกดกระดิ่งด้วย เออ จริงกดแล้วมันจะแจ้งเตือน จริงๆนะ ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อนแล้วถ้าเกิดมันไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ เออกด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 